ทุกครั้งที่สมาชิกเปิดโปรแกรม เอ็กตรีม คาราโอเกะ นะครับ อย่าลืมเข้ามา ตรวจสอบการอัปเดตไฟล์เพลงนะครับ ว่า มีไฟล์เพลงนั้น อัปเดตมาหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาที่หน้าโปรแกรมครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาที่จัดการข้อมูลเพลงครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาที่อัปเดตไฟล์เพลง XMK ครับ อันนี้ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ หากมีรายการปรับปรุงแบบนี้นะครับ ก็คือมีการอัปเดต เพลงมานะครับ ตามสิทธิ์การใช้งานในฮาร์ดล๊อคของสมาชิกนะครับ ก็ ติ๊กแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ เพลงที่ดูอยู่ในระบบก็จะ ถูกโหลดเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ เมื่อโหลดเสร็จก็พร้อมที่จะเล่นได้เลยครับ